สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะทรายจะมารีวิว Biore Perfect Cleansing Water ให้ชมกันนะคะ แต่ก่อนจะรีวิว Cleansing นั้นเราก็ต้องทำการแต่งหน้ากันก่อนนะคะ โดยในคลิปนี้จะมาแต่งหน้าแบบไร้กระจกให้ชมกันค่ะ คือตลอดการแต่งหน้าเราจะไม่ส่องกระจกเลยนะคะ ถามว่าจะรอดไหม อันนี้ก็บอกเลยว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เพราะยังไม่เคยลองเลย ก็จะมาลองให้ชมกันในคลิปนี้นะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง เริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการลงรองพื้นนะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็ขอ flip จอกล้องลงตึ้งอาจจะมีโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะ เพราะไซก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ก็กดรองพื้นใส่มือประมาณนี้ แล้วก็ถูเข้าด้วยกันเลยแล้วกันนะ ทาแบบสกินแคร์เลยแหละ มันต้องรอดบ้างแหละ ต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ แป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็ถึงจุดที่ทำร้ายชีวิตที่สุดก็คือเขียนคิ้ว คือขนคิ้วบางมากจนไม่รู้ว่าคิ้วอยู่ไหนวะทำไงดีอะ ไปเถอะเนาะ <laughs> มันต้องพัง แน่ๆ นี่คือข้อเสียของคนไม่มีคิ้ว ไม่รู้เลยว่าคิ้วอยู่ไหนหางคิ้วนะคะ เอาเรียว เรียวมากเรียวน้อยไม่รู้เลย แบบดินสอคือไม่สะใจ ใช้แบบฝุ่นด้วย ไหนๆก็พังแล้ว พังให้สุด สมมุติว่าสวย ลายดั้งด้วย นี่เนาะดั้งเนาะ พอยังอ่ะ โด่งไหม หรือยัง หรือหรือหรือพอ หรือควรพอยัง มาค่ะ ทาตากันนะคะ ใช้สี ยากเลย ไม่รู้จะเริ่มอะไรอ่ะ สีสีสีกลางๆนะ สีนี้สีนี้นะ ค่ะ สีอ่อนนะคะ ลงหัวตา ยังยังจะไล่สีอีก มองก็ไม่เห็น แล้วก็สี น้ำตาลเนาะอ่ะคัดเบ้าตานะคะ ลงไปที่หางตา นี่อ่ะดูมี advance ด้วยแปรง blend สีเข้มนะคะ ลงหางตาล่างจุดที่ไม่น่ารอดอีกหนึ่งนะคะ เขียนอายไลเนอร์ Where is the ขอบตา ขอบตาอยู่ อยู่นี่มั้ง เขียนให้สวยเราต้องเขียนให้ชิดขอบตาที่สุดนะคะ เอาเอาหางตาไหมนิดนึงเนาะ แบบมีความ cat eye เล็กๆชึ่ง รู้สึกว่า cat eye น่าจะใกล้ขมับแล้ว ก่อนปัดมาสคาร่าเราก็ต้องดัดขนตาก่อนนะคะ นี่คือหนีบโดนอะไรบ้างเหรอ เหมือนไม่เจออะไรเลย ขนตาก็น้อยน้อย อ๋อ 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 อ๋อหนังตา ไม่ได้แล้ว ตึง นั่นเรียกการปัดหนังต แน่ๆเลยเหมือนเหมือนมันโดนหนังตา เพราะว่าขนตาน่าจะแบบไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ต้องติดขนตาปลอม <laughs> ไหนขอบตา กล้า <laughs> ติดขนตาปลอมด้วยตอนนี้รู้สึกว่าขนตาอยู่ที่ไหนอะมันไม่ได้อยู่ที่ตา นี่ขอบตาไหมอะ ถ้าติดขนตาบนแล้วเนี่ยเราก็ควรจะปัดขนตาล่างด้วยนะคะ มันจะได้แบบมีขนตา balance กันนะคะ แล้วไหนคือขนตาล่าง อ๋อ เลอะนั่นแน่ ตาเสร็จแล้วก็ปัดแก้มกันนะคะ ได้ให้หน้าวีเราต้องปัดเฉียง เพื่อหน้าที่เรียวนะคะ เราก็ทำการ shading ด้วยนะคะ ก็ไล่บริเวณกรอบหน้า คิดว่าตอนนี้หน้าน่าจะเรียวได้ที่เลย ปากเนี่ยเราเน้นติดทนนะคะ ก็จะใช้ลิปจิ้มจุ่มแบบเนื้อ matte นะคะ ลอง เน้นเบาๆนะคะ แล้วก็เติมขอบปากบนนะคะ ให้ปากดูอวบอิ่ม เราก็อาจจะเล่น layer สีนิดนึงนะคะ ด้วยการเติมสี แดงข้างในให้มีความเรื่อ เราว่าด้วยความที่เราทาปากนูดลุคนี้น่าจะดู soft ไปนิดนึงนะคะจะเลยอาจจะเพิ่มเพิ่มสีตาอีกนิดนึงนะคะ จะใช้เป็นสีม่วงๆนี้แล้วกันนะคะ จะได้แบบดูมีอะไรมากขึ้นผสมกับสีเข้มนะคะก็ก็จะลง smoky eye เบาๆนะคะ ก็ light ขอบล่างนิดนึง พอเพิ่มตาเนี่ยคิ้วมันก็อาจจะดูอ่อนไปหน่อยนะคะ เราก็จะต้องเติมคิ้วให้มันแบบ balance กับการลงสีตาของเรานะคะ โอเค ตอนนี้ใช่ว่า finish look น่าจะกำลังสวยพอดีแล้วนะคะ จะขอ flip จอกล้องกลับมาดูนะคะ ตึง <laughs> นี่แต่งหน้าวันฮาโลวีนหรือเปล่า เฮ้ยเราว่ามันก็แบบ ปากอิ่มปากอิ่มดี แต่ตอนนี้คือแบบมันเป็นการแต่งหน้าแนว abstract กันนะคะ ก็ เออ <laughs> ดูรวมๆนะคะ ก็ถือว่าพอได้ถ้าปิดตากับคิ้วไว้นะคะ แต่จริงๆก็คือมันไม่ไหวหรอกดังนั้นขอ clean หน้าออกดีกว่านะคะ item ที่ใช้ clean หน้าที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็คือ Biore Perfect Cleansing Water นะคะ เขาจะมีให้เลือก สอง สูตรนะคะ สูตรสีฟ้าชื่อสูตร Oil Clear นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของการขจัดความมันช่วยผิวเรารู้สึกสดชื่นนะคะ จะเหมาะสำหรับคนผิวผสมถึงผิวมันค่ะ แล้วก็สูตรสีชมพูวันนี้นะคะ ชื่อสูตร Soften Up ค่ะ เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ซึ่งส่วนตัวใช้ผิวแห้งก็จะเลือกใช้เป็นสูตรสีชมพูนะคะ โดยใช้ใช้มาพักใหญ่แล้วแหละจะเห็นว่าเนี่ยค่ะพร่องมาค่อนข้างเยอะละ วิธีใช้นะคะ เราก็จะปั๊มใส่สำลีให้ชุ่มนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆคล้ายน้ำเปล่านะคะ คือเขาไม่มีส่วนผสมของสีน้ำหอมแอลกอฮอล์ที่จะทำให้ผิวเราระคายเคืองนะคะ แล้วก็ค่า พี เอช ของเขาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับผิวหน้าเรา ดังนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ โดยปกตินะคะ cleansing water แบบนี้แม้ว่าจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ สามารถใช้เช็ดดวงตาได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะแต่งตาค่อนข้างหนักใช้ไอเทมที่เป็น waterproof หรือว่ากันน้ำขั้นเทพนะคะ ดังนั้นจะแนะนำว่าใช้ eye remover เนี่ยเช็ดลงไปก่อนมันจะออกง่ายกว่า แล้วค่อยใช้ cleansing water แบบเนี้ยเช็ดซ้ำนะคะ แต่กรณีที่แบบเฮ้ยไม่มี remover จริงๆ ก็สามารถใช้แบบเนี้ยเช็ดลงไปได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไซจะ test ด้วยการใช้ cleansing water เช็ดที่ดวงตาให้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้ eyeliner กันน้ำนะคะ แล้วก็มีปัดมาสคาร่ากันน้ำเข้าไปข้างในนะคะ คิ้วก็เป็นแบบกันน้ำเช่นกัน โดยถ้าจะเช็ดนะไซจะทำการหลับตาแล้วโปะไว้เบาๆนะคะ ให้ตัว cleansing อะค่ะมันเข้าไปทำละลายเมคอัพก่อนอย่าเพิ่งถูไปตั้งแต่แรกนะคะ กดเบาๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆลูบออกเบาๆ มาดูกันว่าออกแค่ไหน ตึ้งนี่คือลูบทีเดียว สำหรับความพิเศษของ Biore Perfect Cleansing Water นะคะ คือเขามีการเพิ่มส่วนผสมเจ้าตัว Micellar ค่ะ เพิ่มไปเป็น Micellar แบบเข้มข้นนะคะ จึงทำให้เข้าไปดึงสิ่งสกปรกพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ออกมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่ง Micellar เนี่ยมันคือสารทำความสะอาดที่แบบมีสองขั้วค่ะ มีด้านหนึ่งที่จับกับน้ำได้ดีกับอีกด้านหนึ่งจับกับน้ำมันได้ดี ดังนั้นเนี่ยมันจึงดึงพวกเมคอัพเนี่ยออกได้นะคะ แล้วเมื่อเขาใส่มาเข้มข้นจะเห็นว่าเนี่ยค่ะลูบแค่เบาๆอ่ะแป๊บเดียวเนี่ยก็หลุดออกเกือบหมดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้แสบตาไหมใส่ว่าก็เหมือนเหมือนเวลาน้ำเข้าตาปกติอะแต่ถ้าแบบโดนจังๆก็มีแสบเบาๆนิดนึง ดังนั้นเราเลยบอกว่าใช้ eye remover เช็ดก่อนก็ดีค่ะ แล้วค่อยใช้ตัวนี้เช็ดซ้ำนะคะ แต่ถ้าแบบไม่มีจริงๆเนี่ยใส่ปัดมาสคาร่าตัวนี้ก็เอาออกอยู่นะเห็นไหมแต่ก็พยายามไม่ให้มันโดนเข้าไปที่ตาเราโดยตรงนะคะ จะเห็นว่าเวลาใส่เช็ดมาสคาร่าค่ะใส่ เช็ดจากข้างล่าง เพราะว่าเราปัดจากข้างล่าง คนส่วนใหญ่ชอบหลับตาแล้วเช็ดลง ซึ่งมันไม่ใช่ด้านที่ปัดอะมันก็เลยเช็ดไม่ออกนะคะ คิ้วกับตาใช้สำลีไปหนึ่งแผ่นนะคะ จากนั้นก็จะอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เช็ดผิว เวลาเช็ดนะคะใส่จะลูบตามแนวโพรงขนนะคะ ก็คือตรงนี้จมูกลูบลงนะคะ แล้วก็ผิวด้านข้างคือลูบออกไปด้านนอกแบบนี้ จะไม่ถูไม่วนนะคะ การเช็ดแบบนี้มันจะช่วยให้สะอาด แล้วก็ไม่ทำให้รูขุมขนเราใหญ่ขึ้นด้วยสำหรับลิปสติกนะคะ อันนี้เป็นลิปแบบติดทนกันน้ำ อะไรที่เป็นติดทนแนะนำว่าแบบโปะไว้เบาๆนิดนึงอะค่ะ ให้มันเข้าไปทำละลายก่อนแล้วค่อยลูบออก เฮ้ยออกง่ายนะดูดิ เช็ดลิปดีมากเลยอะลิปออกง่ายมาก เช็ดครึ่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้สำลีไปแค่สองแผ่นเท่านั้นนะคะหนึ่งแผ่นก็คือเช็ดคิ้วกับตาอีกหนึ่งแผ่นคือผิวกับปากนะคะ จะเห็นว่าสะอาดเกลี้ยงเกลาดีนะคะ แล้วก็ผิวหลังเช็ดเนี่ยค่ะ สัมผัสดูยังมีความนุ่มชุ่มอยู่นะคะ ก็คือสูตรที่ใช้ใช้เนี่ยเป็นสูตร Soften Up อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคนผิวแห้งเนี่ยก็สามารถใช้สูตรนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหลังเช็ดจะทำให้รู้สึกว่าผิวเราแห้งตึงหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกว่าเขาใช้ส่วนผสมของตัว micellar เข้มข้นที่มันจะดึงสิ่งสกปรกได้ดีอะค่ะ เขายังมีส่วนผสมของตัวน้ำแร่จากเทือกเขา Japan Alps นะคะ ที่มันจะช่วยในเรื่องของการให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นไปด้วยดังนั้นหลังเช็ดจึงรู้สึกว่าสบายผิวนะคะ แต่ว่าสัมผัสเนี่ยส่วนตัวแซว่ามันมีความแบบหนึบผิวเบาๆเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นบ้านเราก็คือไม่ชินที่จะใช้ cleansing water อย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยก็ทำการล้างโฟมล้างหน้าตามแล้วก็ค่อยทาครีมบำรุงไปค่ะ โอเค ส่วนอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวแซจะลองอีกสูตรหนึ่งให้ดูดีกว่าเนาะจะได้ไม่ซ้ำกันนะคะ สัมผัสตอนที่เช็ดนะคะสำหรับสูตรสีฟ้า Oil Clear เนี่ยใส่ว่าก็ให้ feeling เดียวกับสูตรสีชมพูนะคะ คือสามารถเช็ดทำความสะอาดพวกคราบเครื่องสำอางได้ดี แล้วก็เช็ดออกได้โดยง่ายนะคะ ไม่รู้สึกว่ามีความแตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ อันนี้คือผิวหลังเช็ดนะคะสำหรับทรายฝั่งสีฟ้าเนี่ยมันจะให้ feel สดชื่นกว่านิดนึง ด้านสีชมพูจะมีความแบบมีความชุ่มชื่นนุ่มๆมากกว่านิดนึงอะแต่เอาจริงๆคือมันใกล้กันมาก ถ้าเราไม่ได้เช็ดแยกเทียบแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ แต่ใช่ว่าถ้าเขาทำแบ่งมาสำหรับแต่ละสภาพผิวการที่เราใช้ตรงกับสภาพผิวอะค่ะมันก็ส่งผลต่อผิวในระยะยาวได้ดีกว่านะคะ แต่บอกเลยว่าทั้งสองสูตรเนี่ยเขาเคลมมานะคะว่าเป็นแบบ anti acne นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องลดปัญหาการอุดตันที่จะทำให้เกิดสิวค่ะ มาสรุปกันนะคะสำหรับ Biore Perfect Cleansing Water นะคะ จากที่ได้ลองใช้ทั้งสองสูตรแล้วแสดงว่า feeling ใกล้เคียงกันมากตอนที่ใช้ดังนั้นก็ลองเลือกใช้เอาตามสภาพผิวนะคะ ข้อเด่นที่สุดของทั้งสองสูตรเลยนะก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ เขาสามารถดึงคราบเครื่องสำอางออกจากผิวได้ค่อนข้างไวมาก มันทำให้ประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ไม่เปลืองสำลีเราด้วยนะคะ ก็เป็นการ save ตังค์อีกระดับหนึ่งแต่ใช่ว่าสำหรับรอบดวงตาเนี่ยยังไงถ้าเราแต่งตาค่อนข้างหนักใช้เครื่องสำอางกันน้ำค่อนข้างเยอะเนี่ยแนะนำว่าใช้ eye remover เช็ดก่อนจะดีกว่านะคะ มันจะช่วยให้ดึงพวกเครื่องสำอางกันน้ำออกได้ค่อนข้างไว จากนั้นเนี่ยใช้ cleansing water เช็ดซ้ำอะค่ะ มันก็ช่วยดึงคราบมันจากตัว remover ออกไป ก็จะรู้สึกว่าสะอาดแล้วก็สดชื่นสบายผิวนะคะ แล้วข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของทั้งสองสูตรก็คือรู้สึกว่าหลังใช้เนี่ยค่ะผิวมันยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งลองจับฝั่งที่ใช้สูตรสีฟ้านะ มันจะรู้สึกว่าลื่นผิวขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ แต่สำหรับฝั่งที่ใช้สีชมพู Soften Up เนี่ยจับดูแล้วมันยังมีความแบบชุ่มๆอยู่นะคะ ก็เป็น feeling ที่แตกต่างกัน เพราะว่าเขาแยกมาว่าเหมาะกับผิวที่ต่างกันค่ะ ก่อนจบกันไปนะคะก็ต้องมาบอกในเรื่องของราคาและสถานที่ซื้อนะคะสำหรับขวดใหญ่ไซส์นี้นะคะ สามร้อยมิลลิลิตร จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีจำหน่ายตามห้างทั่วไปเลยใน Watsons Boots Lotus Big C มีหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีขวดเล็กนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองหรือว่าซื้อไว้พกพานะคะ เก้าสิบมิลลิลิตร จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ มีจำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ก็คือหาซื้อได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ราคาใส่ว่าอยู่ในราคาที่แบบไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าเป็น cleansing อีกหนึ่งตัวที่นำมาฝากกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย